ยินดีต้อนรับสู่รถใหม่ปี สองพันยี่สิบหก และวันนี้เราขอนำเสนอรถที่ทรงพลังน่าเชื่อถือ และได้รับการอัปเกรดอย่างโดดเด่น พร้อมพิชิตทุกเส้นทางที่วิ่งผ่านนั่นคือ Isuzu Pickup สองจุดแปด Turbo ปี สองพันยี่สิบหก Isuzu Generation ใหม่นี้ทรงพลังล้ำหน้า และประณีตกว่าที่เคยและหากคุณกำลังวางแผนซื้อรถกระบะที่แข็งแกร่งสำหรับการทำงานการผจญภัย หรือการใช้งานในครอบครัววิดีโอนี้ จะให้รายละเอียดทุกอย่างที่คุณต้องการสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Isuzu Pickup สองจุดแปด Turbo ปี สองพันยี่สิบหก คือรูปลักษณ์ที่ดุดัน Isuzu ได้ออกแบบกระจังหน้าใหม่ด้วยลวดลายที่กว้างขึ้นและคมชัดขึ้นทำให้รถกระบะดูโดดเด่น และพรีเมียมยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางขึ้น พร้อมไฟสูงส่องสว่างถนนได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้ากันชนดีไซน์หนาขึ้นให้ความรู้สึกหนักแน่นและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไฟตัดหมอกมาพร้อมไฟส่องสว่างที่ส่องสว่างได้ดีขึ้นสำหรับสภาพอากาศเลวร้าย หรือสภาพถนนออฟโรดด้านข้างยังคงเน้นย้ำถึงความแข็งแกร่งด้วยซุ้มล้อที่แข็งแกร่งระยะห่างจากพื้นสูง และล้ออัลลอยดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่เข้ากับบุคลิกอันบึกบึนของรถกระบะอย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะขับบนภูเขาทุ่งนาพื้นที่ก่อสร้างหรือทางหลวง ตัวถังได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อสภาพถนนที่ยากลำบากแต่ยังคงความทันสมัย และมีสไตล์รถกระบะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ สองจุดแปด ลิตรหัวใจสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้คือแรงบิดที่ยอดเยี่ยมกำลังแรงดึงสูง และความทนทานที่น่าประทับใจด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้รับการปรับปรุงและระบบเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่ทำให้รถกระบะปี สองพันยี่สิบหก มีอัตราเร่งที่เร็วขึ้นความสามารถในการบรรทุกที่ดีขึ้น และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักหรือขับขี่แบบออฟโรดเครื่องยนต์ตัก ยังคงทำงานได้อย่างราบรื่นตอบสนองฉับไวและทรงพลังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำงานเชิงพาณิชย์ การเดินทางระยะไกล และการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเครื่องยนต์ สองจุดแปด เทอร์โบของรถกระบะคันนี้จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งทั้งสองระบบได้รับการปรับแต่งเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้น และประสิทธิภาพโดยรวมที่ดีขึ้นรุ่น เกียร์อัตโนมัติยังมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการการควบคุม และความตื่นเต้นเร้าใจที่มากขึ้น นอกจากนี้ระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่